วิธีตั้งค่าไลน์แจ้งเตือน Notify เพื่อรับการแจ้งเตือนจากศิวิไลมอลล์นะคะ ก่อนอื่นติดตั้งแอปพลิเคชันลงเครื่องมือถือมาก่อน เสร็จแล้วกรอกรหัส TH ที่ท่านได้รับนะคะ เป็นรหัสสมาชิกนะ และรหัสผ่านค่ะ เป็นเลขบัตรประชาชน 6 ตัวท้ายของท่าน เสร็จแล้วกดจำรหัสผ่านและก็คลิกเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ หลังจากคลิกเข้าสู่ระบบแล้ว จะเจอหน้าต่าง pop-up นะคะ ช้อปปิ้งมอลล์ขึ้นมาให้นะคะกดไปที่ปุ่ม Home ด้านล่างขวามือสุดนะคะ คลิกเข้าไปที่ปุ่ม Home ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วสังเกตหน้าต่างนี้นะคะ ดันหน้าจอขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ Dashboard ค่ะนะคะ คลิกเข้าไปได้เลย หลังจากคลิกเข้าไปที่ Dashboard ของเราแล้วนะคะ สังเกตที่นะคะมุมบนซ้ายสุดนะคะ มีขีด 3 ขีดนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ จะมีคอนโดนะคะ ข้อมูลต่างๆ เด้งขึ้นมาอีกหนึ่งหน้า เสร็จแล้วให้เรานะคะ คลิกไปที่ช่องสมาชิกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปได้เลย หลังจากคลิกสมาชิกแล้วนะคะ ให้คลิกไปที่ตั้งค่าโปรไฟล์ เสร็จแล้วจิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ ตั้งค่าโปรไฟล์นะคะ ก็จะโผล่มาหน้านี้นะคะ เราเลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ นิดนึงก็จะเจอไลน์แจ้งเตือนนะคะ ไลน์ Notify นะคะ ลงทะเบียนแจ้งเตือนผ่านไลน์นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ คลิกเข้าไป1ครั้งระบบจะลิงก์มานะคะ ให้เราคลิกลงทะเบียนผ่านไลน์ค่ะ คลิกเข้าไปปุ๊บ ระบบก็จะลิงก์ไปที่ไลน์ของเรานะคะ ให้พี่ๆทุกคนสังเกตตรงนี้ให้ดีนะ การลงทะเบียนผูกไลน์แจ้งเตือนง่ายๆ ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะนะ พอมันลิงก์มาให้เราผูกกับไลน์เราก็กดเข้าสู่ระบบด้วยแอปไลน์นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบด้วยแอปไลน์ได้เลยค่ะ จิ้มเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าอนุญาตนะคะ เขาจะถามเราว่าอนุญาตไหม อนุญาต แล้วเขาก็จะเด้งโผล่ขึ้นมา ลิงก์กับไลน์ของเราอัตโนมัติเลย เสร็จแล้วให้เลือกค่ะนะคะ เลือกรับการแจ้งเตือนแบบตัวต่อตัวจาก Line Notify คลิกให้ขึ้นแถบสีเขียวนะ คลิกให้ขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ เสร็จแล้วเอามือเลื่อนหน้าจอขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วไปคลิกอีกหนึ่งครั้งตรงที่เห็นด้วยและก็เชื่อมต่อนะ คลิกไปได้เลย หลังจากที่เราคลิกเสร็จแล้วระบบก็ทำการผูกสำเร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ก็สามารถปิดหน้าต่างนี้ลงไปได้เลย นี่คือการผูกสำเร็จแล้วนะคะ ถ้าเราทำไม่สำเร็จจะไม่ขึ้นแบบนี้ ถ้าเราทำสำเร็จแปลว่า ผูกเรียบร้อยแล้วค่ะทำตามคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็กดออกจากถอยหลังถอยหลังออกจากระบบได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ